โอเคอย่างแรกเลยก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในช่อง Battle Cat Easy Thailand ซึ่งวันนี้ ผมได้คิดแผนอันการใช้สมองของผมโดยการจัดการ Into the Future Chapter สามมันเองเนาะ อ่าเพิ่งใช้สมอง โอเค ซึ่งในส่วนของด่านนี้เราต้องใช้แมวมีชิลเยอะมากๆ เอ่อ นี่คือเซตที่ผมจะเอาไปเนาะก็จะมีเอ่อ Mohawk Cat Crazy Macho Cat เอ่อ กาโทเอปโกอ่านไม่ออก Eraser Cat แมวพลังจิต อ่านไม่ออก มันจะยาว แล้วก็ไอแมวตัวนี้ซึ่ง ไอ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 แมวติดเกาะ อ่ะ พลาวเตอร์ก็น่าจะเอาไว้ลวงหลังเนาะ ใช่ใช่ใช่ที่ผมคิดไว้ก็คือเอาไว้ลวงหลัง Power Saw อืม เอาไว้ตีศัตรูแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกแบบนี้ ตัวนายพลที่ชื่อยาวๆเรียกไม่ออก อ่า ใช่ Crazy Bahamut Cat เนาะ ไอ้ Crazy สิไม่ใช่ Crazy อ๋อ คุณผู้ชมผมติดปาก โอเคป่ะ ซึ่งการันตีไม่ต้องเสีย Food Cat แน่นอนครั้งนี้ไม่ต้องเสีย item อะไรเลย มีสิทธิ์ชนะสูงมาก มั้ง มั้งแบบ มั้ง มั้งแบบ คือเอาจริงๆนะด่านนี้มันจะยากตรงที่บอสดีโดยไม่ดีโดดแบบของเรา อ่า มีเลือดล้านสองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสองอ่า แล้วก็ เอ่อ speed นี่น่าจะสี่สิบนะ เยอะนะ สี่สิบเยอะนะ ก็สาเหตุ เอ่อ กับคำถามที่บอกว่าทำไม ไม่ได้อัดนานเนาะเพราะว่า ไอแผนในคิดนี่แหละว่าจะชนะยังไง โดยที่ใช้ Uber ไม่มาก หรือไม่ใช้ไม่ใช้เลยแต่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ใช้เลย เหมือนแล้วก็ เออคุณผู้ชมอ่าผมไม่นึกคือแบบ เอาตัวอะไรก็ได้ที่ตีเป็นรองแรงมา เออสักตัวหนึ่งเหมือนไอตัวเนี้ย ซึ่งไอตัวนี้ไม่ได้ตีเป็นรองแรงหรอกแต่ว่า มันตีไกลอยู่นะในสมองผม ถึงจะไม่ใช่รองแรงอยู่ เออนะ ก็แปลกดี อ่าพอเราฆ่าหมาตัวนั้นได้ก็อัพอย่าเพิ่งปล่อยเอ่อ เคเซตบามุดไปก่อนเนาะ หรือห้ามปล่อยตัวแมวหนักๆไปก่อน อัปเกรดเงินก่อน อ่า แล้วก็มันพังฐานไปอย่าเพิ่งปล่อยอะไรไปเด็ดขาดเนาะ อ่าบอสมันจะออกมาก่อนไหมวะปัญหา อ่านไง โอเค ด่านนี้ถ้าเอา ซี พี ยู ได้มาได้ก็ดีเนาะ อืม โอเค ปล่อย ปล่อยรัวๆตอนนี้ ด่านนี้มีคิวสำคัญนะ บอสตีใกล้นั่นเองครับ นั่นแหละ สาเหตุที่เราต้องเอามีคิวมาด้วย โอ้ย ก็คือเราเราพยายาม stack มีคิวไม่ให้มันตีบามุดนะแต่เป็นไปไม่ได้ละ คือมันเป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้อะแต่ สำหรับคนที่เป็นไปได้ก็โชคดีด้วย <laughs> นั่นไง เออ damage จะมาจากตัวไหนเป็นตัวนี้เนาะ ในสายตาผมตอนแรกผมก็ เจ้าตัวนี้ผมก็ค่อนข้างที่ไม่ค่อยใช้ตอนนั้นนะเพราะว่า เออ คือช่วงช่วงหลังๆที่ผมเอาไปฟาร์ม เอ็ก พี อ่ะเออด่านฟาร์ม เอ็ก พี ผมจะไม่ค่อยใช้เจ้าตัวนี้สักแบบไม่ ไอไอ Story of the Legend น่ะที่มันได้ เอ็ก พี เยอะๆอ่ะนั่นแหละ ผมจะไม่ค่อยใช้เจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ด่านมันจะไม่ค่อยมีธาตุนั่นเองเนาะ นั่นแหละสาเหตุ อืม โอ้ย โอ้ย อ้าว เฮ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย โอเคเมื่อกี้ค้างเล็กๆน้อยๆไป ไปไปต่อ ชิบหายแล้วคุณผู้ชมตัวทำ damage เราหายแล้ว เฮ้ยพอได้อยู่นะ คือเงินเราเยอะนะตอนนี้แต่ว่า เขาไม่มีตัวทำ damage ก็ คือเหมือนกับตอนที่ผมอัด take แรกนะคือ take แรกมันผ่านแต่ว่า ผ่านผ่านก็คือฆ่าบอสตายนะแต่ว่า ตายกับไอ้ ไอ้จะเขาจะเรียกว่าจะเรียกว่าตัวอะไรว่าอุดแกะ อุดแกะ โอเค โอ้ย แต่ถ้าถามว่ามีมีตัวไหนที่เร็วกว่าบอสไหมก็ มีนะมีนะไอ้แมวรถไฟ Express Cat อะอ่ะ เออตัวนั้นแหละ ดีไกลเอ้ยเอ้ยเดินเร็วเดินเร็ว ก็มีความเร็วเออแปดสิบห้าหน่วยเลยเนาะถือว่าเร็วนะเร็วกว่าอ่าอวอยเคนวีดบาร์บุตนะ อ่า ปัจจัยสำคัญเลยมีสองอย่างสำหรับด่านนี้ก็คือแมวต้องเลเวลเยอะเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ได้ปัจจัยสองอย่างดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือปัจจัยก็มีตามนี้เดี๋ยวมันไม่ได้มีสองอย่างหรอกมี มีไม่หลายอย่างมากหรอกแต่ว่า อันดับที่หนึ่งก็คือแมวต้องเลเวลเยอะนั่นเองเนาะ แต่ไม่ต้องเยอะมาก แต่ตัวทำ damage ส่วนใหญ่ผมก็อัพให้มันเยอะๆหน่อยนะยกเว้นยูเบอร์ ใช่ยูเบอร์ผมจะอัพน้อยมาก เพราะว่าเงินไม่ถึง อ่าเข้าใจนะเข้าใจคุณผู้ชมต้องเข้าใจ ผมมันเล่นกาก เออเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เฮ้ยบอสเกเกไปทำอีท่าไหนเป็นแบบนี้เนี่ยบอสแกโหดจัง เดี๋ยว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 บอสบอส บอสอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องขอร้องอย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ โกรธนะ โกรธจริงนะถ้าแพ้ตอนเนี้ยโกรธจริงนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสบอสบอสเกินไปเปล่าแต่เองอะแต่เองเกินไปเปล่า แต่เองเกินไป ไม่เกินไปเปล่าบอส ทำไมเทคก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ อ่านั่นแหละฟีดมัน ไอ้บอสชั่ว เอ้ย ดูมันดูมัน ดูมัน ตบแมวสนุกเลย มันไม่เป็นตาเพลหรือวะ เฮ้ยฟีดหน่อยดีทำไมครั้งก่อนฟีดเยอะจังไอตัวนั้นไอ้แมว ไอแมวตกไอ้นั้นอ่ะไอไอไอแมวติดเกาะอ่ะเออทำไมแต่ก่อนฟีดบ่อยอ่ะตอนที่ไอ้ทำไมตอนที่มัน อ่า เฮ้ยอย่าดิ โอ้ยอย่าทำให้ตายตอนหลังดิไม่ชอบเลยนะตายตอนหลัง โอเคโอเคนึกว่าตายแล้ว จะรู้ว่าแกตายไปแล้วนะเนี่ยเลือด โอ้ยถอนหายใจไม่เป็นจังหวะตอนนี้ ตอนนี้ถึงกับถอนหายใจไม่เป็นเป็นจังหวะ <laughs> พูด เฮ้ยโอ้ยยังรอดยังรอด ยังรอดยังรอด อุ้ยจะแพ้แล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าแพ้นะขอร้อง ขอร้องจริงนะเพื่อน นะขอร้องเพื่อนแค่สุดท้าย ขอร้อง ขอร้องเพื่อน เฮ้ยบอส อืม อืม สิ่งที่ผมไม่ปรารถนามาแล้ว อีอูดแก อูดแกมาแล้ว โอเคฆ่าบอสตายแล้ว บอกให้จะไออูดแกะกับไอ้นี่มาคอมโบกันนะน่าดูอ่ะน่าดูน่าดู ช่วงนี้ค้างๆนะแบบโทรศัพท์ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เกินไปแบบแก ถ้าเราจัดการโลเวลมันก็ไม่มานะคุณผู้ชม โอ้ย เฮ้ยบาปุ๊บกูได้ตีไม่ได้ชาตินี้ ถามจริงดิ เอ้ย power saw มีประโยชน์แต่นี้ ถือว่า power saw ไปตีไอ้นี่แล้วกัน อูฐแกะ เออ มัน มันมีขนเหมือนแกะแต่มัน มัน มันเป็นอูฐ โอเค อูฐแกะ ตีไกลนะเจ้าตัวนี้ตีไกลนะตีไกล โอเคโอเค เออ มันเชื่ออะไรแหละมัน มันก็หน้าตาคล้ายอูฐแต่ว่ามันมีขนเหมือนแกะ นั่นก็เลยเป็นเอ่อสาเหตุหลักที่ผมเรียกมันว่าอูฐแกะ โอเค ผมบอกให้ตอนในตัวเนี้ยมันมี skin เพิ่ม damage กับไอ้นั้นอ่ะเออ defense buff อ่ะ เออไม่ใช่ survive skin survive สิไม่ใช่ defense buff นี่ไง บอกให้อึดมาก อ๋อโอเค ไอตัวนั้นฟีดไปพอดีเนาะ โอเค โอเค คุณผู้ชมแป๊บนึงนะ อ่ะโอเค ต่อต่อ ทำลายฐานที่รออะไร ทำลายฐานที่รออะไร ทำลายไปเลย ทำลายไปเลยทำลายทิ้งไปเลย อ่านั่นตัน อ่า ดูหมาคะแนนจะน้อยกว่าครั้งก่อน ครั้งก่อนจำได้ว่าได้เก้าร้อยกว่าใช่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะคุณผู้ชม โอ้แบบมันต้องคิดมากมากเลยคือผมไม่รู้จะเอาตัวไหนไปจัดการนะนี่ <laughs> อุตส่าห์ใช้มันสมองในการคิดเนาะ ว่าควรเอาแมวแบบนี้ไป อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเรามาดูเลเวลของแมวผมที่เอาไปใช้ในเซตด่านนี้กันบ้างเนาะ อ่า ตัวนี้เลเวลสี่สิบเนาะเพิ่มมีบวกยี่สิบ เลเวลสิบสาม สามสิบเอ็ด เอ่อสามสิบเจ็ด เลเวลสามสิบสี่เนาะเจ้าตัวนี้เลเวลสามสิบ สิบแปด ยี่สิบแปด สิบแปด แล้วก็สามสิบเนาะ นายขอเปลี่ยนกลับเป็น เอาวาคินีบาฮามุดมาเดิมแล้วกัน อ่ะ <laughs> เจ้าตัวนี้คือ เป็นแมวฟรีที่ดีที่สุดแล้วเนาะสำหรับในความคิดผม หรือเปล่า อ่ะครั้งแรกก็ฟาร์มจากเอ่อ Empire Empire of Cat เนาะเอ่อ chapter สามที่เจอกับบันบันเนาะก็จะได้เป็นเจ้าตัวนี้มา อัพเลเวลสิบได้ Crazy Bahamut Cat มา อ่า อัพเลเวลยี่สิบชนะ Into the Future Chapter สาม ก็จะได้เป็น Awakened Bahamut Cat เนาะ ถือว่าเร็วนะไม่เชื่อดูดิ ถือว่าเดินเร็ว แต่ก็แลกๆกันเนาะ มี damage เยอะแต่ว่าเลือดน้อย น้อยมาก น้อย น้อยแบบน้อยจริงๆอะ แต่ไม่ได้แบบน้อยแบบ <laughs> คือมันก็ไม่ได้จะน้อยแบบ เออ ยังไงให้พูดยังไงดีแบบ แบบไอไอ dog กัดตายอะ แบบไม่ใช่แบบไอไอตัวนี้กัดหนึ่งทีตายอะ อ่ะไม่ใช่ไอไอนี่กัดหนึ่งทีตาย ก็เออ มันก็คือเจ้าตัวนั้นก็จะมี skin เออแบบแบบโดนผลักอะใช่ไหมเออ knockback knockback อะไม่ได้แบบกระเด็นแบบเออมี skin ผลักอะอะใช่ใช่ใช่ มันก็จะ reset การโจมตีแล้วก็นั่นแหละ โจมตีใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่ได้แบบ เหมือนร่างแรกกับร่างสองเนาะก็คือแบบ ไปแบบโดนสะกิดแบบโดนผลักไปนิดหน่อยก็ ยังเออเหมือนเดิมแล้วก็ค้าง แต่ร่างสามก็ ตัวเพรียวมาหน่อยนะ อืม แตกต่างจากร่างหนึ่งร่างสองอย่างรุนแรงเลยตัวนี้ แต่ก็ถือว่าดีเนาะสำหรับ เอ่อแมวที่ได้มา โอเคก็ เช่นเคยนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะคุณผู้ชม และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญมากกว่านั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนั่นเองเนาะ เพื่อจะไม่ได้แบบเวลาผมทำคลิปมาอ่ะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องพลาดนั่นเอง โอเค สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะถือว่าคุยเล่นๆกันเนาะ ก็สำหรับคนที่บอกว่าให้ผมเรียกเครซินี่มัน ติดปาก ทำไมไม่เรียกเครซี่ โอเคโอเคเดี๋ยว น่าจะต้องพยายาม ออกเสียงให้กลายเป็นเครซิทำไมฟังฟังเหมือนพิงเซตปะโอเค เสียงเพี้ยนเสียงเพี้ยน โอเค bye